จะยิ้มรับมันในวันที่ใจอ่อนแอนะฮะสวัสดีครับวันนี้พบกับ Biwkin แล้วนะฮะนะกับเกม Five Nights at Freddy's อีกรอบ <laughs> รอบที่3แล้วนะฮะกับ night ที่3มาเริ่มกันเลย นะฮะผมพยายามจะหาเกมเล่นอื่นๆนะฮะ นะอุ๊ นะครับไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงอะไรมาก ฮัลโหล
Hello, hello. See, I told you you wouldn't have any problems. Did Foxy ever appear in the hallway? Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know. They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove to keep the toddlers entertained, you know.
เฮ้ยเปิดมามันจะหมดเลย เหรอ
But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift. Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction.
เฮ้ย มึงโดดมันเลย กำลังฟังโทรศัพท์ไม่รู้ว่ามึงจะมาตอนนี้แม่เจ้า นะ โอ้ ตกใจหมดเลยไอ้นี่ หัวใจเต้นเลยเนี่ย แต่เราจะยิ้มรับพอ บรรยากาศไม่ให้มาต่อ โอ้แม่เจ้า คืนที่3มึงก็เฮี้ยนละ พอกูใส่หน้ากากไหม ถ้ารอบนี้ผมตายอีกผมอันนี้เลยนะ เฮ้ยจะ ผมเลิกอัดเลยนะผมไว้คราวหน้าเลยนะไม่เอาแล้วนะ อีกรอบแล้วเหรอ พอเลิก เลิกจบ คลิปผมขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ จะยิ้มรับพอ ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นเพลง จังซีมันต้องเลิกจบ